โอ้โห หิมะหนาอีกแล้วครับผม ตอนนี้คือ ต้องกวาดหิมะหน้าบ้านกัน ไม่งั้นปล่อยไว้ เดี๋ยวถ้ามันละลายแล้วมันจะแข็ง มันจะขูดลำบาก ตอนนี้ปล่อยให้พ่อเอกทำความสะอาดหน้าบ้านไปก่อนเรามาเดินเล่น นี่ตรงที่เราจอดรถ ดูดิ ถ้าขับรถอะแล้วมันหิมะมันก็จะไปกินในล้อ แล้วมันก็ทำให้ลื่น ไปกินในดอกยางทำให้ลื่น จ้าพาวิน โอ้ย เต็มเลยลูก เดิน เออ Pappas bil อยู่ในนี้ เดี๋ยวเราป๊าป๊ามาเปิด เฮ้ย โทษ โทษ พาวินเห็นป่ะ Tåget Hej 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 tåget พาวินเดินไปงด เดินไปงด เดินไป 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 ไม่เปิด เปิดไม่ได้ ไม่มีกุญแจ บางทีก็เปิดไม่ออก ต้องเอาไฟแช็กมาลนที่กุญแจแล้วก็ไขเข้าไป เพราะว่าในรูกุญแจมันแข็ง ไขไม่ได้ วันนี้อากาศ -6 -7 หายใจควันออกปากเลย โอ้ ดูพาวินหายใจควันออกปากเลย ดูพาวินเดินจมเลยอะ เต็มเลยอะ หิมะเต็มรองเท้าเลย พาวินครับ ไหนเดินไปดูป๊าป๊าเหรอ ดูป๊าป๊าดิ ขูดหิมะเสร็จยัง มาแล้ว ขูดแล้ว มาขูดหน้าโรงรถต่อ มาดูกิจกรรม ดูกิจกรรม ขูดของใครของมันนะคะ แค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้ว แล้วก็ถ้ามันหนาๆ เดี๋ยวก็น่าจะมีรถมาเกลี่ยหิมะ จะมีแบบว่ารถแทรกเตอร์ มาเกลี่ยหิมะ เกลี่ยออกไปหลบไปตามข้างๆ พื้นถนนมันจะได้เรียบๆ ก็ตกเยอะๆ แล้วมัน พาวินไม่ไปกวนป๊าป๊าสิลูก มาเร็วออกมา ตามซอกซอกเราก็ต้องทำเอง รถเข้าไม่ถึง เออรถตักหิมะเข้าไม่ถึงเราต้องทำเอง ภาวินไม่กวนป๊าป๊าดิไม่กวนป๊าป๊าดิ ดูป๊าป๊าทำเฉยๆเห็นไหมเดี๋ยวป๊าป๊าทำเอาสเนอร์มา โดนภาวินนะ
พี่ต้องหาตะปูมาตอกนะ
มันคืออะไรที่ระบายอากาศไม่ใช่เหรอ
ก็เยอะ
ตะปูมันไปอยู่ในเหล็ก เปิดออกว่า ติดขอบเนี่ย หนาออกได้ปะเนี่ย ล้อฟรีแน่เลยเข็นไม่ได้นะเว้ย
ฮะ
ว่าเอารถออกได้หรือเปล่า แล้วก็ชอบไปน่ะจี้จี้ให้เขาน่ะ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 เขาไม่ได้เล่นด้วยเลย ภาวิน โอ้ทำให้สองช่องเลยอือหือ โอ้ ข้างบ้านรักแย่เลย เดี๋ยวหน้าโคก
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา ลุกได้ไหม อ่ะไม่เป็นไรลุกมาลุกมาลุกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะลุกอึ๊บมาช่วยอ่ะช่วยนะ อึ๊บ สะบัดสะบัด ก็ภาวินไม่ไปกวนสิ ยังอีก ดูมัน <laughs> ภาวินไม่กวนสิลูกนะ ภาวินยัง อุ้ยต้นไม้บ้านลุงเขาล้มอ่ะ ล้มเลยอ่ะ
ล้มตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ
วันนี้มันล้มเยอะกว่าปกติ งานเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้ยขี้มูก
อัตตา
เดินออกมา แล้วก็ วุ่นวายดูมัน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 แล้วเข้าไปแล้วเข้าไปตรงกลางเลยนะ อักตาอักตา อักตาบอกว่าระวัง แล้วเอกเปิดได้เหรอ อ๋อมันเป็นหมุนขึ้นไป ลูกรัก ก็กระเถิบออกไปเลยหน่อยนึงแล้วรถมันไม่ได้จอดชิดขนาดนั้น หนักเลยตอนนี้ เอาวิ่ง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  spring spring พาวิน แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วดูดิ
ฮะ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วดูดิแค่
อยู่ที่ไหนออกกำลังกาย เขาได้เป็นชั่วโมงของเขา
<laughs> จ้าโอเค ทำทั้งพื้นที่เลยนะ
ไหนนี่
จ๋าจ้า เป็นปีแรกตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ที่ได้อยู่ ฤดูหนาวแบบเต็มที่เพราะว่าโควิดปกติกลับเมืองไทยแล้วเนี่ย เต็มที่เลย เจอหิมะเต็มที่ ปีนี้หนาวแบบ หนาวเยอะด้วยอ่ะ ติดลบเยอะทุกวันเลยอ่ะ
เด็ด
เออ หิมะมา แบบ มาบ่อยด้วย ฮะ
มาไปมาเล่นตรงนี้มา
บ้าสกปรก
ไม่หรอก
นี่ สีขี้ดินขี้ทรายงั้นที่สุ่มขึ้นไปจะไปเล่นได้ไงแทนที่ไปเล่นข้างบนเนิน
มา พร้อม วิ่ง
อย่าโยนเข้าหน้า <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งติต้า
หน้าไอ้นี่แล้วไม่ได้เอาผ้าออกมา ขี้มูกไหล
ติต้า
อุ้ยโทกโทกมาโทกมา
วิ่งนี่ติต้า
โทกมาลูกโทกมา
บายบาย
บายบายโทกเกต
วิ่ง เอาปลาลวกหมดละ ไม่ชอบชอบ
ไปยังเดี๋ยวเอาแปรงปัดรองเท้าหน่อยขึ้นรถเปียกโอ้ยหยิบหิมะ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  <laughs> หยิบไม่ได้นิ้วไม่มี <laughs> ถุงมือ ถุงมือยังไม่มีนะคะแบบว่าเป็นนิ้วของเด็กอะใส่ไม่ได้นิ้วเล็ก ใส่ถุงมือแบบมีแค่นิ้วโป้งเล็ก หยิบไม่ได้ <laughs> เฮ้ยกินไม่ได้ เฮ้ยไหน ไม่กินที่สกปรก ไหนพาวิน
ทำทางเดินไว้ดีกว่านะไม่น่าเกลียด
อะไร
ทำทางเดินไว้
ทางเดินใครเขาไม่ได้ใช้เดี๋ยวเขาก็มานั่งของเขาเองเนี่ย
แฮร์ดี้บอกว่าทำไอ้ automatic เนี่ย1,000 กว่า ซื้อนั่นมา ง่ายๆ
ไม่เอาลูกลูกลูก
เอาละ 1,500
แต่ต้องทำเองไง
เออ ไม่ใช่ไงต้องทำเองไง 1,500
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
แต่ใช้เอียน
อ๋ออ๋ออ๋อ
บาวิน
แต่ใช้เอียนเลย
บาวิน บาวิน
พาวินทำไมลูก พอวินระวังหัว โอเค เดี๋ยววันนี้จะออกไปซื้อกับข้าวดูซิว่า
เอาชูลงรถหน่อย
ชูอะไร เปิดแล้วโอ้ยหัว
บาบา
โอ้โห
อ้าวทำไมอ่ะเอกเปิดรถไฟไว้เหรอ
บาบาบิ บาบาบิ
ป๊าป๊าบินป๊าป๊าบิน
สปัสบีล
ดูดิพอดีรถเลยอ่ะ อะไรลูก
จะเข้าจะนั่ง
จะเข้า
ค่ะ
จะนั่งเหรอ
มาปัดรองเท้าก่อนไม่เอาไม่ให้นั่ง
เดี๋ยวค่อยนั่งลูกเดี๋ยวค่อยนั่ง
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าขับรถออกมาเดี๋ยวมาโอเคพาวินเฮโดก่อน
เดี๋ยวป้าขับรถก่อน
เฮโดเฮโดเร็วไฟเข้าหน้าแล้วแสบตาเนี่ยพอดีหน้าเลยเนี่ยมาดิ มาออกมาเดี๋ยวป๊าป๊าขับรถแล้วชนเดี๋ยวชนนะชนนะแล้วหลบไปทางไหนล่ะหลบไปทางไหนหลบได้เหรอหลบพ้นเหรอมาทางนี้
ป๊า
เออมาทางนี้เร็ว มาทางนี้มาทางนี้หลบไม่พ้นหลบมาทางนี้ เออเราต้องมารอทางนี้เดี๋ยวป๊าป๊าขับรถออกมา โอเคนะพาวินไม่ยืนขวางนะลูกนะ เดี๋ยวป๊าป๊าขับรถออกมาโอเคไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาลูกไปซื้อกับข้าว สวัสดีครับผม
บาบิน